วายตายแล้วครับบริษัทฮาไม่จำกัดมาแล้ว วาย tag team ครับ tag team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 
HA SHOWROOM ตอนบอกมามันอยู่ไหน
เออ
โอ้ยนี่เป็นคน
สดชื่นไหม
เป็นคนสนุกไง
ลุงออสฟังเพลง
อย่างที่ว่าเนี่ยไม่งั้นเขาไม่ทำเพลงนานหรอก
ถูกต้องต่างคนต่างทำเพลง
อ้าวเฮ้ย
แต่เพลงมันแปลกเลยเนี่ย
เดี๋ยว
นี่
ไม่มีงานมีการทำกันหรือไงวะฮะพอลูกค้าไม่มีก็มานั่งจับกลุ่มคุยกันมึงบ้าหรือเปล่าเนี่ยฮะคุยเรื่องอะไรกัน
อ้าว
คุยเรื่องเพลง
สกาพี่เจี๊ยบรู้จักไหม
สกา
ต้นฉบับสกาเนี่ยมาจากระยองพี่เดี๋ยวผมร้องให้ฟังเฮ้ยนี่มันฮิอะไรฮิฮิบางคนฟังแล้วก็ยังไม่เข้าใจ
ฮิฮิ
ก็ไม่รู้ว่าฮิมาจากไหนและก็ไม่รู้ใครพาฮิเข้ามา
ฮิฮิ
พอเจอกันเขาก็เรียกฮิเจ๊
จ้าเจ
ก็มาเจอกันแล้วเขาก็เรียกฮิอา
จ้าอา
บางทีเขาก็เรียกฮิหมา
จ้าหมา
แม่พี่เดินมาผมก็เรียกฮิแม่ง
แม่มึงสิ บอกว่าด่าแม่กูทำไมเนี่ย
จ้าแม่
อ๋อ
สวัสดีแม่พี่
แม่จ๊ะแม่จ๋า
อ่า
เต๋ามีไหม
มีสิกันเนอร์คุณรู้จักไหม
โอ้รู้จักสิทำเพลงให้รายการเราเนี่ย
รู้จักเหรอ
รู้จักครับ
ขอเบอร์หน่อย
อืม คือรู้จักผลงานเขาไม่ได้สนิทชิดเชื้อ
มึงจะโทรไปหาทำไม
เพลงไงมาร้องอะไรตอนที่ดังๆอ่ะ
อ๋อเพลงโนเดต
ถูกต้อง
ไว้ตายแล้วครับสักปลาคาร์ฟได้ปลาดุกคลองเตยก็ไว้ตายแล้วครับสักปลาคาร์ฟได้ปลาดุกคลองเตย
อ่ะว่ายตายอีหลีสักปักคอแต่ได้ปลาเข็งโตใหญ่ ว่ายตายคักคักสักปักคอแต่ได้ปลาเข็งโตใหญ่มากินกับปิ้งไก่ต้มเครื่องในข้าวเหนียวจงเจริญ เป็นไงเป็นไงล่ะหล่อเลย
ออส
ชัดๆอ้าว
รถเสร็จหรือยัง
พี่
ลูกค้าเขามาตามรถแล้วนะ
เสร็จแล้วครับ
สรุปแล้วรถลูกค้าเนี่ยเขาเป็นอะไร
เครื่องครับ
เครื่องมันเป็นอะไรวะ
เป็นเครื่องรั่วครับ
ครั้งที่แล้วลูกค้าออกรถไปบอกว่ายางแตกแตกไปกี่เส้น
หกเส้น
แล้วปะไปกี่เส้น
ห้าเส้น
แล้วอีกเส้นนึงทำไมไม่ปะ
ไม่ปะยังไงถามไหม
เฮ้ย
เงินเดือนเดือนนี้คุณจะเอาไหม
ถามไหมไม่มี
ค่าเช่าบ้านคุณคุณจะเอาเงินที่ไหนจ่าย
อ้าวแม่ไง
คุณจะเกาะแม่คุณไปตลอดชีวิตเหรอ
แม่ผมแล้วมาเคลียร์ผมยังไงเจี๊ยบ
เออ
แม่ผม
แม่ผมจะมายุ่งกับผมทำไมล่ะเจี๊ยบ
เฮ้ยใจเย็น
เมาป่ะเนี่ยเมาป่ะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
คุณเมาป่ะเนี่ย
เป่าเป่าปุ๊บเย็นเลยอะเซลาบาลาเซลากาลาตาซาลิเตซาติปาเกปาติโตปาติโตปาติเตติแสปาติกาปาติตาติปาติเปีย โอ้ย พี่โบซาติเตปาติเตปาติโตพี่โบซาติเปปาติจายาตาตาบาตาบาจาบาตา
โอเคดีกันเหมือนเดิม
กูก็มึงกับกูกูก็มึงกับกู ไอ้นี่ก็อารมณ์ร้อน
จะให้คุณทำงานถ้าคุณจับมือกับ
จับเลย
เออรักกัน
จับแล้วเดี๋ยวเจี๊ยบให้ไอโฟน
จะลงมาก็ลงมา
เออจะทิ้งผมนะ
ไม่เอาด้วย
ไม่ทิ้งผมนะ
ไม่จะมาเลย
มาแล้วลุงลงเข้ามาเลยเข้ามาเลยพี่เข้ามาเข้ามา
มันประกาศคิวเข้าด้วยเหรอ
เข้ามาเข้ามาเฮ้ยดูแลงานไปนะพวกเรา
ขอบใจน้องวาวามากนะที่วันนี้ได้มาเที่ยวกับเสี่ย
ก็อยู่บ้านมันเบื่อจริงๆก็อยากมาหาเสี่ยบ่อยๆแหละ
ก็คือเสี่ยรู้ว่าวาวาเนี่ยอืมชอบเสี่ยแล้วก็รักเสี่ยแต่วาวาก็ติดอะติดที่วาวาเนี่ยมีสามีแล้ว
แต่ระหว่างนี้
อะไรเหรอจ๊ะ
ถ้าสามีเผลอเราก็เจอกันเหมือนเดิมนะคะ
เรื่องนั้นมันแน่นอนอยากได้อะไรจ๊ะ พูดมาเลย
อยากมาหาเสี่ยทุกวันแต่ว่ามันแบบมาก็ลำบากเพราะว่าไม่มีรถอะค่ะ
ต้องเดินมาใช่ไหมจ๊ะ อีซูซูเป็นไง
เสี่ยสนใจรุ่นไหนครับ
เสี่ยก็อยากจะรู้ว่าอีซูซูคันนี้ที่จอดโชว์อยู่เนี่ยมันสวยถูกใจเสี่ยเหลือเกินเขาเรียกรุ่นอะไรเนาะ
รุ่นนี้เหรอคะ New Isuzu X Series รุ่น Speed ค่ะเห็นดีไซน์ภายนอกเท่แบบนี้นะคะแต่ดีไซน์ภายในก็สปอร์ตเท่ไม่แพ้กันเลยค่ะ
เปิดประตูหน่อยได้ไหม
ได้เลยค่ะ
เข้าไปดูข้างในครับ
โอ้โหนี่เลยค่ะเท่สุดๆเลยนะคะแล้วก็ยังแฝงไปด้วยความหรูหราสะดวกสบายบอกเลยค่ะว่าถ้าคุณผู้หญิงขับเนี่ยนะจะทั้งเท่ทั้ง cool มากๆเลยค่ะ
โอเคงั้นเอาคันนี้ให้วาวาโอเคไหมครับ
ชอบที่สุดเลย
ให้น้องเดี๋ยวซื้อสดเลยทำสัญญาเลย
ได้เลย
เดี๋ยวหนูทำเอกสารให้เลยค่ะ
ได้เลยไม่มีปัญหา
ได้เลยค่ะได้เลยค่ะ
แล้วก็ใช้ชื่อเขาเลยนะ
เสียดีกับหนู
ดูท่าทางมีปัญหาอะไรเนี่ยใช้ชื่อของหนูแล้วมันจะมีปัญหาอะไรเหรอ
ยังไม่ได้จดทะเบียนหย่าค่ะชื่อหนูมันยังผูกกันอยู่ถ้าเสียซื้อให้หนูเนี่ยมันแบ่งกับเขาคนละครึ่งนะ
เอาทำไม วาวาไม่อยากกับเขาให้มันจบไปเลยนะ
ไม่ใช่ของเรา
ตกลงอะไรเนี่ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยจะจะซื้อรถไหมเนี่ย
อะไร
อะไร
แย่แล้วค่ะสามีหนูมันกำลังมาที่นี่
ไม่ต้องห่วงเลยเดี๋ยวสามีเธอมาเดี๋ยวป๋าเคลียร์กับมันแมนๆไปเลยบอกว่าป๋าชอบวาวามึงจะทำไมวะชอบวาวา
ป๋า
กูอยากให้มึงเลิกกันแล้ววาวามาแต่งกับกู
ไม่ได้ไม่ได้ค่ะ
ทำไมอ่ะ
คนที่เสียเคยเห็นนั่นน่ะคือสามีปัจจุบันที่แบบว่าดูติ่มๆหล่อๆแต่ว่าคนนี้คือสาขาแรก original มันเพิ่งออกจากคุกมาค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยไปเลยไปเลยไปเลยเชียร์ไปเลยเลยทุกคนใจเย็นไหมอย่าจะ
ทุกคนทำตัวปกติทำตัวปกติ
สวัสดีครับผมเอ่อ
มึงเป็นใคร
ผมเป็นผู้จัดการครับ
หลบไปไม่เกี่ยวเองหลบไป ไม่ต้องหลบออกมา
ครับผม
มึงก็หลบไป
ครับผม
เออ ออกมาคุยกัน
เอาอย่างแน่ครับพี่
กูเป็นเพื่อนเล่นมึงเหรอ
ไม่ใช่ครับผมไม่รู้
กูบอกหลบไป
ครับขอโทษครับ
ตัวดีนะ
ไม่ได้เจอกันนานนะตัวเองเป็นยังไงบ้าง
เอาเลยไหมครับเสีย
เข้าไปเลยเสียครับหัว
นี่เสียต้องบอกบทกันอีก
หลบไป
ตามที่ซ้อมเสียต้องสั่งผมไหมครับ
ไม่ต้องเข้าไปก่อนเลย
ไปเลยนะครับ
เตือนหลายรอบแล้วนะ
ใกล้ไปไหม
ชอบทำให้เสีย คิดมากนะใช่ไหม
เดินไปแจ๊ค
สอมองมาในตาของผมสิสอแอบนอกใจเสียใช่ไหม ใช่อุ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ย
คู่เลยเวร เมียกูกูยังไม่ทำขนาดนี้เลย
ผมเค้นให้
เฮ้ย โอ้ย
ผมเค้นให้เสียไง
พี่ขอโทษ
เสีย
เสียขอโทษเสียขอโทษ
ตบไม่ทันตั้งตัวเลย
ยังไงระวัง
ไม่มีไม่มีมาคนเดียว
เฮ้ย
เสียงสูงมีพิรุษนะเราเนี่ยมันอยู่ไหน
มันไหนไม่มี
อย่าให้ฉันต้องใช้กำลังลูกน้องฉันมันเห็นน่ะว่าเธอมากับใครอ่ะ
เธอใช้กำลังบ้างก็ดีออกกำลังกายบ้างเดี๋ยวนี้มันออกมาแล้ว
เอาแล้ว
หลอกย้อนเสียเสียอย่าไปยอม
อย่าโกหกฉันมันอยู่ในนี้ใช่ไหมที่วิ่งมามันใส่เสื้อสีอะไรวะ
สีลายๆเสีย
มันต้องมีสิวะอย่าให้กูเจอ
รองเท้าครับ
รองเท้า
รองเท้าหนังหนังหน่อย
รองเท้าหนัง
หนังคัชชู
คัชชูหนัง กางเกง
กางเกงถ้าจำไม่ผิดดำๆครับเสีย
สแลกดำ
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 ผมใส่ยีนครับ
สแลกดำ
เสื้อของมันมีเสื้อยืดข้างในด้วย
เออออกไปยืนนู้นไปยืนรวมกันนู้น
อ่ะ เสียพี่พี่ รถก็ไม่มีพี่
หลบไปดิ
เฮ้ยพี่มานี่
รู้จัก ไอ้น้องลุกไปดิ เฮ้ย
ไอตอนแรกบอกจบที่ซื้อไอจบที่แบบว่ารองเท้าแล้วกระเป๋าแล้วก็ไอ้เหี้ยเสื้อดำไม่ต้อง
มึงคุยกับใครอ่ะมึงคุยกับใครมึงมาทำอะไรในนี้มึงมาทำอะไร มึงมาทำกูถามมึงทำอะไร
ทำอะไรไม่ต้องถามกูหรอกตอนนี้กูเป็นอะไรอยู่เนี่ย
กูจะไม่รู้มึงเหรอ
เสียครับคุยไม่รู้เรื่องครับเรียกมันลงมาดีกว่าครับ ถ้ามันไม่ลงมาผมว่าถ่ายคลิปไว้ดีกว่าครับ
เดี๋ยวถ่ายไอ้แจ๊คก็ถ่ายแจ๊คก็ถ่ายกูลงแล้วกูลงแล้ว
ลงมา
ลงมา ลงมา
นี่พอแล้วครับพอเดี๋ยว
กูถามมึงตอบกูก่อนมึงมาทำอะไร
เยอะแยะกู
ถามว่ามาทำอะไร รีบตอบจะได้รีบออกไอ้เวรเลย เหมือนชอบอะมึงยื้อนานเนี่ย
ไม่ได้ยื้อผมไม่
กูสารเล็กๆให้ออกไปกูก็สงสารมึง
เสียครับเดี๋ยวก่อน ผมว่ามันมีอาวุธครับให้มันเอามือไว้ที่หัวดีกว่าครับ
เย็ดแม่
นี่ใจคอจะให้อาจารย์ปูออกไปตัวเปล่าเลยเหรอคะแจ็ค
ตายแล้วครับบริษัทฮาไม่จำกัดมาแล้ว วาย tag team ครับ tag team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 
ซัสซัส E N S E ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี